ได้เวลายุ่งเรื่องชาวบ้านอีกแล้วต้องเจอกับเธอคนนี้ทุกวันเลยนะคะ หนูเผือกอามาเร็ววันนี้เป็นเรื่องของโป๊ป ธนวรรธน์นั่นเองค่ะ มีสาวออกมาแฉความสัมพันธ์ลับอีกแล้วว่า
เผือกร้อนๆมาเลยจ้า ปูเสื่อรอเผือกกันยัง
เป็นคงเป็นกรรมมั้งเคยมี คนที่คุยแล้วเลิกกันไป แล้วก็ ชีวิตหนึ่งผ่านมาก็เจอคนมาหลายคนผมก็ไม่รู้หรอกมันก็อาจจะเป็นสิ่งที่เราเคยทำมาเราก็เลยต้องต้องรับไป
ทอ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 พี่หมื่นขึ้นมาป๊อบธนวรรธน์เพิ่งจะให้สัมภาษณ์ว่ารู้จักกับสาวหมวยลี่ เอ เอฟ ในฐานะพี่น้อง ผ่านมายังไม่ทันจะข้ามสัปดาห์ก็มีคนมาแชร์อีกระลอก งานนี้ไม่ได้มีแค่คำพูดลอยมาตามลมนะจ๊ะ แต่มีภาพชายคล้ายหนุ่มป๊อบพร้อมสลิปโอนเงินจำนวน หนึ่งหมื่น บาทและลายหลุดที่อ้างว่าเป็นชื่อหนุ่มป๊อบคุยกับสาวหมวยลี่ออกมาให้เผือกต่อเนื่องด้วยข้อความน่ะไม่ได้แซบอะไรหรอก แต่อ่านแล้วก็ชวนให้คิดมโนไปไกลเหมือนกัน ซึ่งงานนี้ชาวเน็ตตั้งข้อสงสัยว่าเป็นภาพหลุดจากฝั่งสาวหมวยเลียเปล่าวะเพราะตกเป็นข่าวกับหนุ่มป๊อปและเพื่อยืนยันความบริสุทธิ์ของตัวเองว่าไม่ได้เป็นคนปล่อยภาพแฉเลยต้องโรแจ้งความว่าถูกแฮ็กไลน์จนทุกอย่างหลุดออกไปหมดเลยอ่ะ โดย Facebook NineEntertain ที่แชร์ข่าวนี้ไปก็ระอุไม่แพ้กัน มีคนเข้ามาชมกว่า สามแสนห้าหมื่น คน ทั้งเม้นทั้งแชร์กันมันมือเลย แต่จะเม้นกันแซ่บฮาแค่ไหน แนะนำให้ไปอ่านเอาเองเนาะ แต่ความจริงเป็นยังไงทั้งคู่คงรู้อยู่แก่ใจ แต่ถ้าอยากรู้ว่าพี่หมื่นจะแก้เกมปลงกับข่าวแค่ไหน เจ้าตัวมีคิวออกงานเสาร์หน้า หนูเผื่อจะไปดามใจ อ้อย ไปคาบข่าวมาให้อัปเดตกัน พี่ป๊อบครับเมตตาหนูเผือกด้วย